เป็นยังไงกันบ้างครับแฟนบอลลิเวอร์พูลนะครับหลังจากที่ สัปดาห์ทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็คงจะเป็นช่วงเวลาที่ค่อนข้างจะ อยู่ในสภาพอารมณ์ที่หวาดเสียวลุ้นระทึกนะครับเพราะว่ายังไม่ได้ลงสนามพบกับเกมใหม่แล้วมาเคลื่อนคืนที่ผ่านมานะครับก็ สามารถชนะเบิร์นลีย์ไปได้นะครับ3-1แม้ว่ารูปเกมอาจจะยังไม่เนียบนิ่งมีบางคนอาจจะเล่นได้ไม่ประทับใจแต่เป้าหมายนะครับคือ3คะแนนที่ลิเวอร์พูลต้องการมันอยู่ในมือและเก็บเข้ากระเป๋าเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ทำให้ลิเวอร์พูลนะครับอย่างนั่งแท่นอยู่บนจ่าฝูงนะครับแม้ว่าจะแข่งมากกว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่1นัดก็ตาม แต่คงต้องบอกว่านี่คือเรื่องของ สิ่งสำคัญนะครับมองไปที่สิ่งสำคัญที่สุดนั่นคือ3คะแนนแล้วมันได้มาส่วนเรื่องปัญหาต่างๆก็ไปแก้กันนะครับเราเล่นกันแบบนัดต่อนัดหลังจากนี้เพราะฉะนั้นนะครับ3แต้มที่ได้มาก็คงจะเป็นเรื่องที่น่ายินดีอย่างไรก็ตามนะครับก็คงจะมีหลายๆคนอยากจะมองว่าเกมนัดนี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับก็คงจะต้องเอามาแยกแยะแล้วก็วิเคราะห์ให้ฟังกันสักเล็กน้อยนะครับหลังจากที่ปฏิบัติภารกิจได้สำเร็จแล้วสำหรับลิเวอร์พูลนะครับอย่างแรกเลยนะครับที่เราได้เห็นในเกมนี้อย่างชัดเจน นี่เป็นอีกหนึ่งนัดนะครับที่ลิเวอร์พูล เริ่มต้นเกมกันได้ค่อนข้างอืดอาดยืดยาดและชักช้าเหลือเกินนะครับทำให้ดูเหมือนกับว่าการชมเกมในช่วงต้นของ ลิเวอร์พูลนั้นค่อนข้างจะมีความอึดอัดอยู่พอสมควรอย่างไรก็ตามนะครับคงต้องชื่นชมแท็กติกของทาง แวงซองกองปานีนะครับที่ ดันให้ลูกทีมนะครับมาเล่นแบบไม่ใช่การตั้งรถบัสนะครับพวกเขาอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากเหมือนกันนะครับเพราะว่าลงไปอยู่ท้ายตารางแล้วอยู่ในช่วงของรองบ๊วยแต่ถ้าหากพวกเขาอยากจะอยู่รอดทุกแต้มนะครับมีความสำคัญมากที่สุดและพวกเขาเองเคยเป็นทีมที่หยุดสถิติลิเวอร์พูลไม่แพ้ต่อทีมใดมาอย่างยาวนานได้สำเร็จก็เบิร์นลีย์นี่แหละครับเป็นคนทำสำเร็จเพราะฉะนั้น การมาสู้ลิเวอร์พูลนะครับถ้าหากยอมแพ้ตั้งแต่ต้นก็อาจจะมีสิทธิ์ที่จะรอวันนะครับโดนลิเวอร์พูลยิงเพราะฉะนั้นเบิร์นลีย์ไม่ได้มาแบบนี้แล้วก็สามารถที่จะทำให้ลิเวอร์พูลหงอยลงไปเลยนะครับ ก็พูดง่ายๆเราดูกันรู้นะครับหลังจากที่แพ้มาจาก เกมที่พ่ายต่ออาร์เซนอลแล้วเกมการเริ่มต้นเกมนี้ของลิเวอร์พูลดูมีอาการเกร็งๆนะครับมีอาการเกร็งๆแล้วก็ พยายามเล่นนั่นแหละแต่ว่ามันเร่งไม่ค่อยขึ้นสักเท่าไหร่ต้องใช้เวลาพอสมควรในการปรับตัวถ้าหากในช่วงแรกนะครับที่เบิร์นลีย์เองกำลังพยายามจะฉวยโอกาสและได้ประตูไปก่อนถ้าหากไม่ได้ลูกเซฟของควิวินเคลเลเฮอร์คงต้องบอกว่าลิเวอร์พูลอาจจะเหนื่อยมากกว่านี้นะครับแต่ยังดีที่สามารถที่จะมันได้ประตูนะครับแล้วก็ทำให้บรรยากาศทุกอย่างดูคลายไปบ้างนะครับแม้กระทั่งแม้ว่าจะโดนตีเสมอในช่วงท้ายครึ่งแรกก็ตามนะครับแต่ว่า ยังมี 45 นาทีหลังให้ลิเวอร์พูลได้กลับมาแก้นะครับแล้วก็ลงเล่นกันใหม่เพราะฉะนั้นเป็นอีกหนึ่งนัดนะครับที่เราได้เห็นลิเวอร์พูลกลับมาอยู่ในช่วงของการออกสตาร์ทได้ไม่มีชีวิตชีวาสักเท่าไหร่แล้วมันก็ทำให้เกิดความยากลำบากในการตั้งเกมนะครับข้อสังเกตข้อที่2นะครับที่เกิดขึ้นมานะครับนั่นก็คือเรื่องของกองหน้าของลิเวอร์พูลยังสามารถผลิตสกอร์ได้อย่างต่อเนื่องนะครับในช่วงเวลาที่โมฮัมเหม็ดซาลาห์ไม่อยู่นะครับตอนนี้นะครับโมซาลาห์ไม่ได้ลงเล่นให้ลิเวอร์พูลไปแล้ว8นัด แต่ทีมสามารถทำได้ถึง 22 ประตูนะครับแล้วก็เป็นการเฉลี่ยกันยิงกันอย่างทั่วหน้าเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นดิโอโกโชตาดาวินนูนเยสลุยดิอาสนะครับยังทำผลงานของตัวเองได้อย่างยอดเยี่ยมไอ้ที่พูดแบบนี้ไม่ได้หมายความว่าการไม่มีโมซาลาห์ไม่จำเป็นสำหรับลิเวอร์พูลแล้วไม่ใช่แบบนั้นนะครับเพียงแต่ว่าทุกคนนะครับพยายามที่จะแบกภาระ ทดแทนในช่วงเวลาที่โมซาลาห์หายไปเราได้เห็นนะครับว่าโมซาลาห์ช่วงเวลาที่อยู่เขาเองมีส่วนช่วยนะครับให้ลิเวอร์พูลได้ประตูต่างๆมากมายทั้งยิงทั้งแอสซิสต์นะครับก็อาจจะทำให้บทบาทของหลายๆคนดูลดน้อยถอยลงไปแต่เมื่อไม่มีซาลาห์ทุกคนรวมพลังกันนะครับวิ่งช่วยกันเล่นช่วยกันวิ่งก็ทำให้ลิเวอร์พูลยังไม่สามารถยังไม่ขาดแคลนสกอร์แล้วก็ยังเป็นอีกหนึ่งนัดนะครับที่เกมนี้3กองหน้าตัวจริงของลิเวอร์พูลยิงได้ทั้งหมดและทั้งหมดมาจากลูกโหม่งด้วยเหมือนกันนะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ต้องชื่นชมนะครับโดยเฉพาะพวกดาร์วินนูนเยสดิโอโกโชตาและลุยดิอาสเราได้เห็นเลยนะครับว่าเขามุ่งมั่นทุ่มเทกันอย่างเต็มที่แม้จะมีความผิดพลาดบ้างสำหรับดาร์วินนูนเยสนะครับแต่เราจะเห็นประโยชน์เขาจริงๆนะครับวิ่งไล่บอลใครมีความขยันหาพื้นที่ต่างๆเขาพยายามทำอย่างเต็มที่แต่ว่ามักจะมาตกมาตายในช่วงจังหวะจบสกอร์นะครับแต่สกอร์ที่ทำได้ในเกมนี้ก็ถือว่า เป็นลูกยาก ดาวินเขาชอบลูกยากๆนะครับลูกง่ายๆดาวินบอกว่ามันไม่สมฐานะเลยไงไม่ทราบแต่นัดนี้เป็นอีกหนึ่งเกมนะครับที่ทำให้เราได้เห็นว่ากองหน้าของลิเวอร์พูลยังมีประสิทธิภาพอยู่ในช่วงที่โมซาลาห์ไม่อยู่นะครับ ข้อที่3เลยค่อนข้างชัดเจนแล้วเป็นจุดเปลี่ยนจริงๆนะครับที่ทำให้ลิเวอร์พูลกลับมาชนะได้ในครึ่งเวลาหลังนั่นก็คือการลงมาเล่นในฐานะตัวสำรองของฮาวิเอเลียต และสามารถยกระดับเกมของลิเวอร์พูลขึ้นมาได้นี่เป็นอีกหนึ่งนัดนะครับที่ทางฮาวิเอเลียตลงมาสนามในฐานะตัวสำรองแล้วค่อนข้างจะโดดเด่น แตกต่างกับการที่เขาได้ลงเล่นตั้งแต่ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงนะครับการลงมาของ ฮาวิเอเลียตเราได้เห็นการใช้พลังงานของเขานะครับในการวิ่งไล่บทขยี้ใส่คู่แข่งแล้วก็พยายามจะสร้างสรรค์โอกาสปั้นเกมนะครับแล้ว2ประตูที่ลิเวอร์พูลต้องการนะครับในครึ่งเวลาหลังมาจากการสร้างจังหวะของฮาวิเอเลียตทั้งนั้นเลยนะครับลูกขึ้นนำ2-1ไม่ได้แอสซิสต์เพราะว่าดันไปฉลับกองหลังของเบิร์นลีย์ซะก่อนแต่ ก็ต้องชื่นชมทางลุยดิอาสนะครับที่ มีสมาธินะครับแล้วก็อยู่กับลูกบอลตลอดเวลาเพราะฉะนั้นก็เลยทำให้ตามเข้าไปเก็บนะครับระยะจ่อๆให้ทีมขึ้นนำ2-1แล้วลูกที่3นะครับก็มาจากการเปิดบอลของฮาวิเอเลียตนะครับเอเลียตนะครับมี จุดเด่นนะครับในเรื่องของ basic ทักษะฟุตบอลแล้วก็เรื่องของสภาพร่างกายแล้วก็ความฟิตนะครับเพราะฉะนั้นเขาเองพยายามเรียนรู้นะครับเขายอมรับเลยเขาพยายามเรียนรู้ทุกสิ่งอย่างที่โมฮัมเหม็ดซาลาห์ทำเอาไว้นะครับพยายามจะศึกษา จะต้องมีเวลาเหลือการเล่นกับโมซาลาห์เท่าไหร่ไม่รู้นะครับแต่ตอนนี้ได้เล่นด้วยกันอยู่ ฮาวิเอเลียตพยายามที่จะศึกษาวิธีการเล่นแต่จริงๆแล้วตอนนี้นะครับดูเหมือนว่าบทบาทของเขาในการลงสนามในฐานะมิดฟิลด์น่าจะโดดเด่นกว่าการถูกจับไปเล่นหน้าขวาซะยังไง ซะแล้วนะครับเพราะว่า เวลาปักหลักลงมาในแดนกลางพลังงานของเขาสามารถที่จะถูกปล่อยออกมาได้อย่างเต็มที่มากกว่าหรือยังไงไม่ทราบนะครับแต่ต้องมาดูกันว่าหลังจากนี้ไปถ้าหากฮาวิเอเลียต ลงเล่นเป็นตัวจริงและเล่นได้เหมือนตอนเล่นเป็นตัวสำรองนี่จะมีประโยชน์ต่อลิเวอร์พูลมากเลยนะครับแล้วก็ยังมาในช่วงฟอร์มการเล่นที่ดีในช่วงเวลาที่ลิเวอร์พูลกำลังรอคอยการกลับมาของโดมินิกโซบอสไลนะครับ อีกจุดหนึ่งที่ค่อนข้างน่าสนใจแต่ว่ามันก็แฝงไปด้วยความน่าเป็นห่วงด้วยเหมือนกันนั่นก็คือเรื่องของอาการบาดเจ็บของนักเตะนะครับที่ดูเหมือนว่าจะคลี่คลายไปบ้างแล้วแต่มันก็กลับสู่ปัญหาเหมือนเดิมอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วเกมนี้คนที่เจอกับปัญหาล่าสุดนั่นก็คือเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับหลังจากโดนปล่อยเล่นได้แค่45นาทีส่งฮาวิเอเดียตลงมาแล้วปรับเคอร์ติสโจนนะครับมาเล่นเป็นแบ็คขวาแทน ในประเด็นของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนเอาตรงๆเลยนะครับ ได้อ่านคอมเมนต์นะครับได้อ่านบทวิจารณ์ต่างๆนานากลับกลายเป็นว่าเมื่อเขาเกิดอาการบาดเจ็บในช่วง 45 นาทีหลังที่ไม่ได้ลงสนาม กลายเป็นว่าได้เห็นบทความข้อความอะไรต่างๆนาในการดีใจนะครับที่เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนบาดเจ็บ อยากจะบอกว่าอย่างนี้นะครับนักฟุตบอลมันมี จุดพิเศษอยู่จุดหนึ่งในเรื่องของกำลังใจนะครับเทรนต์ช่วงที่เล่นดีเขาได้รับคำชื่นชมใช่ เล่นไม่ดีก็อาจจะต้องโดนตำหนิอันนี้ไม่ปฏิเสธเลยนะครับแต่ดูเหมือนว่าทุกสิ่งทุกอย่างในความผิดพลาดของลิเวอร์พูล มันจะไปลงกับเทรนต์คนเดียวนี่ผมจะบางทีมันก็อาจจะไม่ค่อยยุติธรรมสักเท่าไหร่เหมือนกันนะครับก็เป็นว่าให้กำลังใจกันดีกว่านะครับเทรนต์เองอาจจะเล่นไม่ดีเพราะว่ามีอาการบาดเจ็บหรือเปล่าตรงนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาเคยทำความดีงามให้กับทีมนะครับอย่างน้อยๆนัดนี้เขาก็ได้มา1แอสซิสต์แล้วก็เขาเองก็พยายามจะสร้างสรรค์เกมให้กับทีมนะครับแต่มันเกิดข้อผิดพลาดมากขึ้นมันก็เลยทำให้กลายเป็นเป้านะครับก็ มันคงจะต้องชนะกันทั้งทีมแล้วก็แพ้ด้วยกันทั้งทีมนะครับมันน่าจะเป็นอย่างนั้นมากกว่าเพราะฉะนั้นเรื่องการบาดเจ็บของลิเวอร์พูลอย่าไปดีใจเลยครับที่เทรนต์บาดเจ็บนะครับเพราะว่าตอนนี้ ลิเวอร์พูลเองนะครับต้องการกำลังใจแล้วก็ต้องการผลงานที่ดีของนักเตะทุกๆคนนะครับทีมสปิริตสำคัญนะครับหลายคนไปขุดเรื่องเก่าเรื่องอะไรต่างๆนานาของเทรนต์ขึ้นมาอธิบายเหตุผลกันขี้เก๊กมั่งแหละ act art มั่งแหละอะไรต่างๆนานาเฮ้ยแต่ช่วงที่เขาทำได้ดีเขาก็สามารถช่วยทีมได้ไม่น้อยเลยนะฤดูกาลนี้เทรนต์เนี่ยยิงประตูสำคัญสำคัญช่วยลิเวอร์พูลเก็บชัยชนะมาได้ก็หลายนัดเหมือนกันนะครับยิงประตูเสมอแมนเชสเตอร์ซิตี้ยิงประตูชัยในนัดฟูลแลม อย่าลืมสิ่งต่างๆเหล่านี้ด้วยแล้วกันนะครับยังไงก็ฝากกันไว้ด้วยสำหรับของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับแล้วก็จากอาการบาดเจ็บของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับเป็นอาการเดิมที่บริเวณหัวเข่านะครับที่เพิ่งพักรักษาอาการบาดเจ็บก่อนจะกลับมาในครั้งนี้นะครับซึ่งนี่อาจจะเป็นอีกหนึ่งเหตุผลก็ได้นะครับที่เพิ่งหายจากอาการบาดเจ็บกลับมาการปรับจังหวะอะไรต่างๆนานาอาจจะต้องใช้เวลาสักเล็กน้อยนะครับดูอย่างล็อบโบนะครับเพิ่งจะเข้าที่เข้าทางนัดนี้ดูดีขึ้นเยอะเลยนะครับจังหวะต่างๆที่หายไปกำลังถูกเรียกกลับคืนมาเพราะฉะนั้นอย่าลืมมององค์ประกอบด้านอื่นด้วยเหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่าต้องการแต่ชัยชนะอย่างเดียวถ้าหากจะต้องแพ้หรือเล่นไม่ดีจะต้องเป็นนักเตะคนใดคนหนึ่งคือปัญหามาอย่างนี้บางทีมันไม่ถูกเหมือนกันนะครับอันนี้คือพูดในฐานะที่ก็ดูฟุตบอลมานานพอสมควรเหมือนกันนะครับแล้วก็เชียร์ลิเวอร์พูลมานานพอสมควรเช่นเดียวกันยังไงฝากแฟนๆที่ใจร้อนนะครับอยากเห็นลิเวอร์พูลเก่งๆดีๆยังไงยังไงก็มีวันที่คนจะต้องเล่นดีบ้างเล่นไม่ดีบ้างเป็นเรื่องปกติของนักฟุตบอลอาชีพอยู่แล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับนอกจากเทรนต์บาดเจ็บแล้ว คงต้องมาดูกันว่านักเตะอีกหลายหลายคนจะกลับมายังไงยกเว้นเตียโกอาคันตาล่านะครับตามข่าวก็อาจจะต้องพักยาวแล้วก็น่าจะเป็นเกมสุดท้ายนะครับที่เขาลงเล่นกับลิเวอร์พูลไปแล้วนั่นก็คือเกมที่ลงมาเป็นตัวสำรองเล่นกับอาร์เซนอลจะเป็นจริงหรือไม่นะครับมาติดตามข่าวกันอีกครั้งหนึ่งข้อสุดท้ายนะครับที่ดูแล้วดูดีมาก แล้วก็มีการกลับมาได้อย่างทันเวลานั่นก็คือเรื่องการคืนสนามอีกครั้งหนึ่งของวาตารุเอนโด เราจะสังเกตเลยว่าการมาของเอนโดในเกมนี้มันก็ยังสร้างความสมดุลนะครับให้กับแผงมิดฟิลด์ให้กับลิเวอร์พูลแล้วดูเหมือนกับเกมของลิเวอร์พูลมีความไหลลื่นมากนะครับแล้วก็เมื่อเอนโดกลับมาลิเวอร์พูลก็สามารถจะปรับแท็กติกได้การใช้อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ในบทบาทอื่นๆก็เริ่มเกิดขึ้นแล้วเช่นเดียวกันแต่ตลอดเกมมันจะสังเกตได้ว่าจริงๆแล้วนะครับการยืนระยะห่างของทั้งเอนโดแล้วก็แม็กอลิสเตอร์จะอยู่ใกล้ๆเคียงกันบางครั้งสลับพื้นที่สลับตำแหน่งกันด้วยซ้ำนะครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลเมื่อมีทั้งวาตารุเอนโดแล้วก็ ทางอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์อยู่ในทีมดูเหมือนว่าผลงานของลิเวอร์พูลจะค่อนข้างโอเคเหมือนกันนะครับอาจจะยังไม่เนียบนิ่งอาจจะยังไม่ลงล็อกเต็มตัวให้เวลาอีกสักเล็กน้อยนะครับการปรับตัวให้ทั้งสองคนเล่นกันยังได้เข้าขาก็เชื่อว่าลิเวอร์พูลเองจะมีเกมแดนกลางที่ยอดเยี่ยมในช่วงโค้งสุดท้ายของฤดูกาลนี้ให้ทันเวลานะครับและที่สำคัญคือลิเวอร์พูลยังมีตัวเลือกอีกหลายๆคนอย่างที่บอกนะครับตัวสำรองที่ลงมาอย่างฮาวิเอเดียก็เล่นได้ดีนะครับรอความฟิตของโดมินิกโซโบสไลนะครับที่ฟื้นจากอาการบาดเจ็บกลับมาแล้วจะเป็นอย่างไรนะครับอย่างที่บอกนะครับเหนือสิ่งอื่นใดลิเวอร์พูลยังคือจ่าฝูงลิเวอร์พูลยังเป็นผู้นำนะครับแม้ว่าจะมีคะแนนนำหน้าอยู่แค่2คะแนนแล้วก็แข่งมากกว่า1นัดก็ตามแต่สำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้เองเท่าที่เราเห็นในเกมล่าสุดแม้จะชนะนะครับแต่เรื่องของ การจังหวะต่างๆก็ไม่ใช่การ เล่นที่ไม่มีปัญหาอะไรเลยเหมือนกันนะครับแล้วนัดหน้าพวกเขาจะเจอกับเชลซีด้วยเช่นเดียวกันมีโอกาสหรือไม่ที่ลิเวอร์พูลแมนเชสเตอร์ซิตี้จะทำแต้มหลุดมือบ้างนะครับแต่หลังจากนี้ไปการชมเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกจะสนุกสนานเข้มข้นระทึกใจมากกว่าเดิมแน่นอนจะมีการสลับสับเปลี่ยนนะครับตำแหน่งกันอย่างบ่อยครั้งแน่ๆด้วยผลต่างคะแนนที่มันมีอยู่แค่นี้นะครับก็น่าจะเป็นเกมที่ ทำให้ลิเวอร์พูลนะครับและแมนเชสเตอร์ซิตี้จะต้องขับเคี่ยวนะครับแล้วก็ใครพลาดน้อยที่สุดก็มีโอกาสเป็นแชมป์นะครับก็ยังไงก็ฝากติดตามเพจแปะ ปากมากนะครับ YouTube ช่องแปะ ปากมากด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ใครอยากชม TikTok ก็มีให้ชมนะครับลองเข้าไปชมกันได้สะดวกทางไหนชมทางนั้นฝากผลงานในเพจเห็นแล้วกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับก็กลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับมีเรื่องอะไรที่น่าสนใจเกี่ยวกับสโมสรลิเวอร์พูลจะเอามารายงานให้ฟังกันเป็นประจำทุกๆวันนะครับถ้าเป็นไปได้